สวัสดีครับนักเรียนม .ห้า ทับสองครับ วันนี้พบกับครูวุฒิครับมาในวิชา เส้นสายลายไทย เส้นสายลายไทยนะครับตามหน้าจอครับสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ เท่าไหร่ สัปดาห์ที่เจ็ดครับ สัปดาห์ที่หกนะที่หกเราเปิดข้ามไป เราพูดเรื่องบัวคว่ำบัวหงายไปแล้วเราข้ามโดดมาตรงสัปดาห์ที่เจ็ดนะครับ ในเรื่องของลายกระจัง ลายกระจังนะครับ เราเรา งานภาคปฏิบัติเพราะฉะนั้น ต้องพูดทฤษฎีก่อนนะ เนื้อหานะครับ มีอยู่ทั้งหมดสี่เนื้อหาก็ด้วยกัน กระบวนวันมาแล้ว หนึ่ง ที่มาของลายกระจัง สองรูปลักษณ์รูปลักษณะของลายกระจัง สามประเภทของลายกระจัง และสี่การเขียนลายกระจังเราจะไปจบข้อสี่นะครับ คือการเขียนลายกระจังเป็นการปฏิบัติ ดูมอบหมายงานนะครับ ให้นักเรียนเขียนลายกระจังโดยดูจากการสาธิต และวิดีโอที่ครูผู้สอน แล้ว เขียนลายกระจังลักษณะลายเส้น ไม่ต้องระบายสีนะครับ ในกระดาษที่แนบมาพร้อมนี้ ส่งในวันที่โรงเรียนนัดหมายโรงเรียนนัดหมายคือวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่สิบสาม นักเรียนทุกคนต้องมาโรงเรียน เป็นการตรวจสอบสภาพการเป็นนักเรียนด้วย ใครไม่มาก็ต้องลานะครับไม่ลาก็ขาด แต่ชี้แจงว่าเรียนอย่างง้นอย่างนี้ก็ต้องมาชี้แจงกัน หรือผู้ปกครองนะครับชี้แจงไม่ใช่นักเรียนนะครับ มีหลักฐานด้วยนะครับเช่นถูกควบคุมตัว สิบสี่วันอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีหลักฐานจากอสมจากอะไรต่างๆนะครับก็ดู ไปดูชุดดูอุปกรณ์การเรียน ว่ายังครบไหมยัง ยังอยู่ไหม ซุกไว้หนูกัดขาดหรือยัง ไปดูนะครับไปตรวจไปสอบวันจันทร์เจอกันนะครับที่โรงเรียน เตรียมแมสมาด้วย ทุกคนนะครับ เราจะเรียนกันตั้งแต่วันที่สิบสามเป็นต้นไป ไปถึงถึงปีใหม่แหละก็จะไปหยุดปีใหม่กี่วันจะค่อยว่ากันนะครับ ถ้ามาดูลายกระจัง วันนี้จะให้ ดูดูแล้วก็ศึกษาศึกษาแล้วก็เขียน หน้าตาของ ก่อนจะเป็นลายกระจังก็ดูตรงนี้ก่อนเรียกกระจังตาอ้อย นะครับตาอ้อย ดูอ้อยที่เรารู้จักนะ อ้อยที่เราปลูกกันนี่แหละ ก็จะมีตามีลำต้นเนาะ แล้วอ้อยจะเป็นลำต้นเป็นปล้องๆเหมือนไม้ไผ่ คล้ายๆไม้ไผ่นะตระกูลไม้ไผ่ ก็จะมีตา ตาก็จะมีก้านใบ ก้านใบก็จะไปถึงยอด เป็นปล้องๆปล้องๆตาตรงนี้ก็จะมีลักษณะ มาจินตนาการนะครับจากศิลปิน คล้ายๆดอกบัวนะครับ คล้ายๆดอกบัว ก็มานึกลาย ลายที่เราเรียนมาที่แล้วก็คือลายกระหนก กระหนกสามตัวสังเกตจะมีตัวเหงาไหมตัวเหงาเกิดขึ้นซ้ายขวา กระจังตาอ้อยเนี่ยจะเป็นลายแบบซ้ายขวาเท่ากันนะครับ ไม่เหมือนกระหนกนะ กระหนกนี่จะไป ไม่ไม่มีซ้ายไม่มีขวา แต่กระจังจะมีซ้ายขวาเท่ากันเวลาวาดก็จะวาดครึ่งเดียว ตีเส้นแบ่งครึ่งเลยวาดแล้วก็พับกระดาษทาบ ถ้าจะง่ายนะครับ ถ้าวาดสองทีก็อาจจะไม่อาจไม่เท่ากันแน่ๆแต่ตอนเราฝึกจริงๆเราฝึกวาดสองทีก่อนนะครับ วาดสองครั้งนะวาดซ้ายก็วาดขวา ลักษณะของลายกระจังมาดูหน้าต่อไปครับ การเขียนลาย ที่มาลักษณะประเภทประเภท กระจังจะมีหลายประเภทนะครับ เดี๋ยวมาดูกระจังกันนะครับ กำลังหาลายกระจังอยู่ แต่ละอาจารย์ก็จะวาดลายโดย โดยที่ จินตนาการของแต่ละคน นะครับ นี่คือ กระจังของท่านอาจารย์เทวาภินิมิต อาจารย์เกี่ยวกับเรื่องออกแบบลายนะครับ กระจังปฏิภาณ คล้ายๆกันนะครับแต่มีลายจะต่างกัน จะบอกวิธีการเขียนนะครับ กระจังปฏิภาณ กระจังตาอ้อยกระจังปฏิภาณกระจังรวน ผมหาแบบไม่เจอเลย จังตาอ้อย นี่ง่ายๆนะ กระจังตาอ้อยร่วมกับกระจังปฏิภาณมันจะผสมกันด้วยนะ ดูดูของเราก่อนนะครับเอาง่ายๆก่อน มาดูกระจังตาอ้อยขั้นตอนการเขียน นักเรียนก็ตีตาราง พูดไปแล้วนะครับที่แล้ว เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ครูให้ไว้ห้านิ้วนะกระดาษของเรา กระดาษของเรามัน ไม่ใหญ่ ถ้าใหญ่กว่านี้มันจะล้นกระดาษ แล้วก็มาแบ่ง แบ่งครึ่ง อันนี้แบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งด้านด้านตั้ง แบ่งครึ่งด้านนอนแล้วก็แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งจะเป็นสี่ส่วน เท่าๆกันนะครับ จากนั้น ก็มา ทำสามเหลี่ยม ทำสามเหลี่ยมโดยลากเส้นจากตรงกลางของสี่เหลี่ยมสูงสุด มาหาส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่หนึ่ง ซ้ายขวานะครับจะได้สามเหลี่ยม อย่างนี้ จากนั้นก็มา เขียนเป็น เขาเรียกอะไร คล้ายๆดอกบัว นะครับ อยู่ในรูปสามเหลี่ยม จะมีสองรูปข้างบนจะเล็กข้างล่างจะใหญ่ ส่วนขนาดก็ดูจากเส้น นะครับจากสี่เหลี่ยมนี้มาหา จากกากบาทตรงนี้มาหาตรงนี้ ตรงนี้ครึ่งไหมอยู่ที่ครึ่งไหม ผมว่าน่าจะครึ่งพอดีนะ ครึ่งจากนี่ มาถึงนี่ ครึ่งหนึ่งนี่ก็ครึ่งหนึ่ง อ่าแล้วก็เล็งจากยอดมาหาครึ่งหนึ่ง ตรงนี้เช่นเดียวกันไม่ถึงครึ่งนะ เล็กกว่าครึ่งแล้วก็จุดไว้จุดไว้ วัดก็ได้วัดระยะ จะกี่เซนก็วัดไป แล้วก็ลากให้โค้งๆขึ้นไป นี่ลากเส้นตรงลงมาก่อนตรงลงมาเกือบจะถึง เส้นนี้จะค่อยๆโค้ง นะสังเกตข้างบนจะตรงมาแล้วตรงมาตรงมาตรงมาแล้วก็จะค่อยๆโค้งเมื่อใกล้จะถึงเส้นเส้นที่สามเนี่ย ลากลงมา ข้างบนเช่นเดียวกัน เหมือนกันเลยนะครับ คล้ายๆตัวนี้แต่จะเล็กกว่า ลากขึ้นไป จากนั้น มาเขียนตัวเหงา เราไม่ต้องทำเส้นประนะครับเราเขียนเลยนะ ที่เขาประนี่ก็คือร่างแหละเขาทำให้เรารู้เฉย เราเขียนเบาๆเลยครับ ตัวเหงา แบ่งให้เท่ากันนะแบ่งดีๆนะไม่ดีมันจะไม่สวย เริ่มจากเส้นที่สามเนี่ยตัวเหงา ตรงเนี้ยเดี๋ยวดูต่อนะครับ เดี๋ยวคุณจะชี้ดูนะครับ ข้อสังเกต ตรงนี้ ตรงนี้จะอยู่ครึ่งหนึ่งของเส้น เส้นตัว ปลายพุ่มๆเนี่ย มาหาตรงนี้อยู่ครึ่งพอดีเลยคือจะให้สองตัวนี้มันเท่ากัน นะให้สองตัวนี้เท่ากัน จากนั้นก็ ทำตัวเหงา เหมือนเลขอะไรนะเลขหก จะช้อยหน่อยครับกลมก็ช้อยแอน ขึ้นไป ไปครึ่งหนึ่งของหนึ่งกับสองนะตรงนี้ ตรงนี้ครึ่งหนึ่งประมาณนี้ ช้อยเข้าไป เสร็จแล้วก็ใส่ก้านตัวเหงามา ก้านตัวเหงามา ฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าบอกฝั่งซ้ายก็ฝั่งขวาเหมือนกัน นี่กรรมการใส่ตัวเหงาอีกดูดีๆนะตัวเหงายอดเหงาอยู่ตรงไหนดูดีๆยอดเหงาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ใส่ ดูยอดกับโคนต้นเหงา กับตัวระหว่างตัวเหงาเนี่ย ดูดีนะครับ ก็จะได้ตัวเหงาสี่ตัว ตัวเหงาสี่ตัว ต่อจากนั้น มาดูต่อที่ว่า ไอ้กระจังตัวนี้มันต่างจากไอ้ตัวนี้ตรงไหนมันเพิ่มมาจากตรงไหน เพิ่มมาจากตัวนี้ตัวไหน ถูกคล้ายกันนะครับอ๋อจะเพิ่มเข้ามาหนึ่งเพิ่มกลีบ เขาเรียกกาบ นี่ตัวนี้เข้ามา หนึ่งที่นะครับ แล้วก็เพิ่มตัวนี้ ตัวพุ่มเขาเรียกอะไรเลย คล้ายๆตาอ้อย ซ้อนเข้ามาอีกตัวหนึ่ง ซ้อนในตัวหนึ่ง อยู่ดีนี้ครับขนาดใกล้ๆกัน มีส่วนที่เพิ่มเข้ามานะครับ ตัวต่อไป ตัวนี้ตัวสำเร็จแล้ว แล้วก็ ลบ เส้นที่ล่างเบาๆออก จากนั้นก็ลงด้วย ดินสอคมๆหรือสีเมจิกเออไม่ใช่โทษทีปากกาหมึกซึมนะ ปากกาหมึกซึม จะจะวาดตรงไหนก่อนนะตัวไหนก่อนหรือนอกก่อน ให้ดีก็วาดในก่อนนะ ออกนอก วาดไส้ก่อนไส้ใน ตรงนี้ดีๆนะให้ช้อยนะครับ อ่อนให้ช้อย ตัวนี้จะคล้ายๆตัวเหงาแต่มันไม่มีหัวม้วนเข้ามา ก็เหมือนตัวเหงาแหละแต่หัวไม่ได้ม้วน เข้ามา ตัวต่อมาก็ใส่ตัวเหงา ลบอันเก่าออก แล้วก็แบ่ง เป็นเขาเรียกอะไร เป็นครีบ กูเรียกไม่ถูกเขาเรียกอะไรดูสิ เขาไม่ได้บอกไว้ว่าคืออะไร เป็นกาบเนาะ เป็นกาบเท่ากันนะครับสามกาบ เหมือนมันจะแตกยอดใหม่อะประมาณเนี้ยแตกใบใหม่อะ ตัวนี้ถ้าเป็นพืชนะ แตกใบใหม่ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน ก็จะใส่กาบ กาบกาบ ตัวนี้จะเป็นตัวเหงาอีกตัวหนึ่ง ตัวเล็กตัวมาหน่อย ตัวเดิม ตัวเดิม ตัวนี้ก็ตัว คล้ายๆตาอ้อยตัวพุ่มกระจังนะ ตัวนี้ก็ใส่กาบ เสร็จแล้วครับ ง่ายไหมครับ ไม่ยากเนาะ จิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บนี่คือการเขียนกระจัง นะครับทบทวนนะครับ ที่มาของกระจังคือตาอ้อย แล้วก็มาจินตนาการจากศิลปิน ผู้เก่งเรื่องออกแบบลาย มีหลายอาจารย์นะครับ แล้วก็มาวาดลงมือวาดปฏิบัติ ให้ห้านิ้วนะครับ ไม่ใช่ห้าเซนนะห้านิ้ว ตรงนี้ให้สี่เหลี่ยมจัตุรัสให้ได้นะอย่าให้เอียงให้เอียงตอนที่แรกจบเลย จบเลย มันติดกระดุมเสื้อ เม็ดแรกผิดเม็ดหลังผิดหมดเลย แล้วก็มาแบ่ง ไม่ยากนะครับแบ่งครึ่งก่อน แล้วก็แบ่งครึ่งเป็นเครื่องหมายบวก แล้วก็มาแบ่งครึ่งของครึ่งอีกในเทในแถวนอน ไม่ยากไม่ยาก แบ่งเบาๆนะอย่าไปขีดเข้มลบมันจะดำแค่เห็น จะทำสามเหลี่ยม นำมาใส่ดอก จะมาใส่ตัวเหงา เราไปปฏิบัตินะครับ ในใบงานที่ให้ไปหน้าตาอย่างนี้ ด้านหลังไหม น่าจะเป็นอย่างนี้ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ จะเปิดมาวันจันทร์หน้า เราเรียนวันไหนวันพุธวันพุธเราก็มาเจอกันก็จะมีกระดาษตัวนี้ โอเคไหมครับ อ่ะสรุป สรุปสรุป การเขียนลายกระจัง การเขียนลายกระจังนั้น ไม่ว่าลายไทยจะเป็นลายอะไรก็ช่างนะครับ สิ่งที่จำเป็นและสำคัญที่สุดก็คือ หนึ่งความถูกต้องของลาย ถูกต้องตามแบบ หรือไม่เหมือนแบบแต่มันก็ลงตัวคือดูแล้วลงตัว ดูแล้วไม่ขัด ถ้าซ้ายขวาต้องเข้ากันซ้ายขวา สองเรื่องเส้น เส้นต้องคมนะครับคมชัด คมสม่ำเสมอไม่เส้นเล็กเส้นใหญ่เล็กลากซ้ำกันไปสองเส้น ไม่ก็ท่าครับสามความสะอาด เป็นเรื่องสำคัญเลยครับความสะอาด การเขียนแบบการเขียนลาย ความสะอาดเป็นที่ตั้ง เป็นเรื่องสำคัญเรื่องใหญ่ อีกครั้งนะครับ หนึ่งเรื่องความสะอาด สองเรื่องเส้นคมชัด ต่อเนื่องพลิ้ว แล้วก็สามเรื่องความถูกต้องของลาย เขียนแล้วต้องถูกต้อง ตามแบบรูปตามรูปแบบนะ ทีนี้ ถามว่าลายเขียนแล้วต้องไปใช้ประโยชน์ยังไง เขียนขาย คงไม่มีใครซื้อเนาะ ไปออกแบบฮะ ออกแบบในผลิตภัณฑ์ เราอยู่ที่บ้านเราเราไม่ได้ออกแน่นอน แต่ถ้าเกิดเราไปทำงานในเมืองเนี่ย ไปรู้จักคนมากมายไปรู้จักเพื่อนรู้จัก คนนั้นคนนี้ เขาก็จะเล่าให้ฟังว่าคนนั้นทำงานตรงนี้คนนี้ทำงานตรงนี้เราจะมีเพื่อนที่ทำงานหลากหลายมาก บางคนทำงานดีทำงานใจเป็นเงินเดือนเยอะเพื่อนเราจะมีต่างเพศต่างวัยต่างอาชีพ ต่างพื้นที่ต่างผิวพรรณต่างความคิด หลากหลายเหมือนโลกกว้างเลยในในที่ทำงานในเมือง เขาจะเล่าให้เราฟังว่างานที่เขาทำถ้าเป็นเพื่อนสนิทนะเขาจะเล่าให้ฟัง คนทำงานในเมืองเขาจะไม่ทำงานซ้ำซาก อะไรที่ดีกว่าเขาก็จะไปสิ่งที่ดีกว่าจากเพื่อนเล่าเนี่ย เฮ้ยเธอมาที่มาทำงานที่บริษัทเราสิเนี่ยได้ข่าวว่าจะว่างอีกห้าตำแหน่งเธอสนใจไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ย เราก็เราฟังกัดจากเขาเล่าเออมันใช่ดีว่าแต่เราเรามันได้ไหม เราไม่ได้ไหมล่ะตัวเรามีความสามารถอย่างที่เขาเล่าเนี่ยเราทำได้ไหมเราต้องประเมินตัวเราด้วยเกิดออกจากงานประจำอยู่ไปงานใหม่แล้วเกิดไปไม่รอดเข้างานเก่าก็ไม่ได้โอ้อันนี้เรื่องใหญ่เหมือนกัน ก็ประเมินตัวเราถ้าเรามีความสามารถมากมายเลยเนี่ย เพื่อนก็เลยบอกเฮ้ยเรารับจ้างเขียนลาย อยู่บริษัทเขียนลายถ้วยชาม อ่าเป็นจรง อ่าเราทำเครื่องเบญจรงค์อยู่ที่บริษัทเราเนี่ยที่บ้านผมก็มีเขามาทำในหมู่บ้านเลยเครื่องลายเบญจรงค์ ไปไม่ได้นะถ้าเรารู้จักเรื่องลายมาก่อน มันจะลายอะไรก็ช่างพอพูดลายเรารู้ ไปศึกษาไปเปิดแป๊บเดียวเราเขียนเป็น แล้วก็โอเค เรามีความรู้เรื่องลายไทยลายกระหนกลายบกจันนะที่เป็นจะลงแล้วก็ไปเปิดดู ว่าเอ้ยมันคือลายอะไรยังไงเสร็จแล้ว เข้าไปทำงานโอ้โหเรามีความสามารถเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ย แล้วก็ได้ทำงานเป็นงานศิลปะ ออกแรงไม่มากนะครับแต่เงินมันจะมากกว่า งานที่ต้องใช้กำลัง นะครับ ก็จะไปอย่างเงี้ย เฮ้ย ต่อไปเขาบอกให้ไปเขียนลายที่ ที่บ้านทรงไทยของเศรษฐีใหญ่ โหรวยมากเลยคนเนี้ยมีหลายพันล้านเลยเขาทำบ้านเขาอยากได้ลายที่ต้นเสาลายที่จั่วที่ต่างๆเนี่ย เขาจ้างคนเขียนไว้เป็นสิบเลยเธอไปไหมไปกับเราไหมเนี่ยอ้าวแล้วมีความรู้แล้วไปก็แตกไปเรื่อย จากลายก็กลายเป็นตัวพระตัวนางตัวยักษ์ตัวลิง มันก็มี ภูมิความรู้ถ้าเราอยู่บ้าน โคกกรวดบ้านน้ำร้อนบ้านแถวๆนี้มันก็อยู่อย่างนี้เราก็ไม่รู้แต่ถ้าเราไปแล้วมันรู้ เราจะเห็น เรามีความสามารถเราก็ทำได้นี่คือเรื่องประโยชน์ของลาย เกิดมีการปั้นล่ะปั้นลาย ถ้าเราเขียนได้เราก็ต้องปั้นได้ ปั้นลายแล้วก็หล่อ หล่อเป็นพิเป็นชิ้นเป็นพิมพ์ พอหล่อปั๊บเวลาเขาสร้างโบสถ์เนี่ยก็ใช้ลายโอ้โหไม่รู้กี่หมื่นดอก ดอกเล็กดอกน้อยดอกต่างไม่มีใครเขาไปนั่งแกะลายที่กำแพงโบสถ์แกะลายที่บนหน้าบันโบสถ์ไม่มีครับ มีแต่ทำสำเร็จแล้วขึ้นไปติดเป็นปูนนี่แหละปูนซีเมนต์เนี่ย แกะแล้วก็หล่อหล่อเขาต้องการดอกอย่างนี้ ลายบัวคว่ำบัวหงายเนี่ยลายกระจังตาอ้อยเนี่ย หนึ่งหมื่นดอก ขนาดนี้แล้วก็แกะต้นแบบ แกะต้นแบบให้ได้เลยให้เขาตรวจผ่านไหม หล่อมาแล้วโอ้ผ่าน ผ่านแล้วก็ได้ค่าแกะส่วนหล่อเขาไม่จ้างเราหล่อหรอก เด็กป สี่ก็หล่อได้แค่หล่อ ก็จะไปจ้างคนมีแต่คนแกะในเรื่องใหญ่ ลูกศิษย์ลูกหาครูหลายคนก็มีอาชีพแกะลายขาย นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือประโยชน์ของ ของอาชีพ ที่เราจะไปอยู่ในสังคมที่ผู้คนมากมายหลากหลาย ถ้าเรามีความรู้เรื่องหลายๆอย่าง มันก็จะไปได้ ได้เยอะ นี่เธอร้องเพลงเป็นไหมเอาเกิดร้องเพลงเป็นเสียงดีล่ะ ไปไปมากลายเป็นนักร้องอัดแผ่นเสียงไปเลย เห็นไหม นี่เธอเรียนคณิตศาสตร์เก่งไหมเนี่ยโอ้โหบริษัทไหนจะถามอ่ะ ไม่เกรดสี่เลยเก่งมากเรื่องสมการไม่ไม่ใช่ละไม่ได้ละ มันเป็นฐานไม่ใช่ไม่ใช่เป็นประโยชน์นะเป็นฐานของการทำงานไม่ใช่เป็นอาชีพ ภาษาอังกฤษนี่พอได้อยู่เป็นล่าม นะครับ ถ้าวิทยาศาสตร์คำนวณคำนวณก็ไม่ได้มันต้องไปเรียนวิศวะ ก็ต้องเป็นวิศวะสาขาอะไรก็ต้องเป็นสาขานั่นเอง มันจะไปเรียนวิทยาศาสตร์อย่างเดียวไม่ได้ วิศวกรรมโยธาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์วิศวกรรมโทรคมนาคมวิศวกรรมช่างเครื่องยนต์ต่างๆไม่ได้เป็นวิศวะก็จะแตกออกไป นะครับแตกออกไปมันจะต้องเป็นงานปฏิบัติให้ถูกได้เป็นงานที่ต้องเป็นชิ้นงาน งานที่ไม่มีชิ้นงานก็โปรแกรม เป็นดิจิตอลโปรแกรมเมอร์ มันก็ต้องออกแบบอยู่ดี เป็นโปรแกรมเมอร์ได้ไม่มีความรู้เรื่องการออกแบบจบอีกเหมือนกัน ศิลปะก็สอนการออกแบบ เขียนแบบ นะครับอันนี้พูดกว้างๆมาให้เห็นว่าทำไมต้องเรียนเรียนทำไม นะครับ ก็เอาไปไปดูและปฏิบัติแล้วก็ทำนะครับตามหน้านี้ เป็นเป็นงานปฏิบัติ พูดให้ฟังยาวๆมันก็ก็ได้อะแต่มันก็ไม่ได้ลงมือไม่ไม่เห็นชิ้นงาน มันเป็นเล่าว่าฉันเคยเป็นนักฟุตบอลทีมชาติเล่าไปเท่าไหร่ก็เล่าไปงั้นแหละ แต่ไปดูคลิปการเล่นฟุตบอลของฉันเมื่อห้าสิบปีที่แล้วยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยเออก็จะเห็น นะครับอันนี้ก็ต้องปฏิบัตินะครับชั่วโมงนี้ ครูก็ฝากทั้งสองคนนะทั้งกมลวัน และสุปการนะครับยังอยู่ไหม มีอะไร
อยู่ค่ะ
แล้ววันจันทร์จะมาโรงเรียนได้ไหมสิบสาม
ได้ค่ะ
ไปดูนะกระโปรงหนูกัดหรือยังเสื้อเสื้อ ไปจะไปซุกไว้ในตู้หนูแห้งนั่นแหละ นะครับสุปการล่ะเอ้ยกมลวันล่ะ ไปไหนก็
ค่ะ
อุปกรณ์อยู่ครบไหม
ครบค่ะ
ครบนะเตรียมให้เรียบให้พร้อมบอกคนขับรถด้วยโทรไปไม่ติดเลยอะตาเลย ใส่งามไหมตา คนขับรถอะ อะไร
เปลี่ยนแปลงกระทันหัน
อ๋อ
ไม่ไม่
มีข้อมูลเปลี่ยนแปลงกระทันหันเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีข่าวส่งไปทีนะครับไอ้ข่าวอะไรแว่วๆมาแล้ว อาจารย์จติธรมาบอกแล้ว ก็เตรียมไว้กันแล้วกันเนาะ เตรียมไว้เหมือนปืนอ่ะเอาลูกใส่ไว้โจรขึ้นมาจะได้ยิงทัน มัวจะไปหาลูกปืนมาโจรก็มาถึงตัวแล้วเสร็จเลย เอาละครับชั่วโมงนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ